นะคะสีนูดนะคะ ช่วยเลือกให้สองสีทีเหรอเดี๋ยวคิดก่อนเอาฝากนี้แล้วกันไม่เป็นไรสีชมพูค่ะ อันนี้สวยมากๆ แล้วเหลือแค่ยี่สิบกว่าใบสุดท้ายนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ซึ่งอันนี้ถ้าเกิดแม่ไม่กดหนูจะแย่งกดแล้ว นะคะ จะแย่งกดแล้วต่อไป
สีกรมค่ะ
สีกรมนะคะ นี่นะใครใครใส่กางเกงยีนนะคะ หรือว่าชอบความสดใสนะนี่คือถูกต้องนะแล้วมันมีความผ่องกับผิวด้วยเนาะ
อืม
ใช่ค่
ยีนก็สว
นะ
ะ
ย
และตัวต่อไปนะคะ จะเป็นสีน้ำตาลนี่น้ำตาลโอ้ยดูดิ
น้ำตาลค่ะ
อุ้ย
อันนี้ก็มีความละมุนเกิดขึ้น
มอคค่ามูสมาแรงสุดๆค่ะ
ดูเป็นเกาหลีมากๆเลย
เนี่ย และ สี
ดำค่
ดำ
ตัวมาแรงของเขาค่ะสีดำค่ะ
ะ ใช่แล้ว
อุ้ย
สีดำไปใส่กับเสื้อฟอกตัวนี้แม่กดเสื้อฟอกตัวนี้ไปด้วยโคตรจะสวย
ค่ะ ใช่แล้วค่ะเสื้อผ้าตะกร้าสีนะคะ
อ่าและนี่ค่ะสีเทาปึ๊บ
เขาก็
อันนี้ก็จะผ่องขึ้นเป็นโทนดำแต่ว่ามีความผ่องขึ้น
สวยเหมือนกัน
และอีกอันหนึ่งที่แบบ ห้ามพลาดเลยคือสีแดงเพราะสีแดงขับผิวมากสมมติว่าเธอใส่เสื้อโครงเสื้อเข้มเธอเอาหมวกปรับเข้าไปจบเลย
สีแด ง ใช่แล้วค่ะ
สวยเลยน่ารักเลย กดได้เลยนะคะ ราคาดีมากๆ อยากจะกดทุกอันสีนูดหน่อยนี่ไงนูดสวยมาก
อ่ะ นี่อ่ะให้เทียบนูตกับน้ำตาล
ถ้าเลือกสองสีนะ
นูตน้ำตาลเชียร์นูตน้ำตาล
ถ้าเลือกสองสีเลือกชมพูกับนูดหรือไม่ก็เทาสามสีนี้
ไม่ก็เทาชมพูอ่ะ
เพราะว่าหมวกสีดำอะเรามีเยอะกันแล้ว
สีดำทุกคนน่าจะมีเยอะใช่แต่สีชมพูแบบสวยแล้วมันหายากมากเลยนะ
นี่เป็นคนไม่ค่อยชอบน้ำตาล นี่
อ่ะ
สวย
ชมพูก็ฟอกนะคะ
ให้สามสี
เทาชมพู
ใช่เทาชมพูสวย
เป็นชมพูที่สวยเนาะสวยมาก
จริงเทาชมพูสวยอ่ะเดี๋ยวใส่ให้ดู
เทาชมพู
เทาชมพูก็จบ สั่งมาแล้วค่ะนูสวยจริงนูสวยอันเนี้ยเทา เทาสวย
อ่ะ
ๆไอ้เก่งลองใส่เนี่ย
ถ้าเป็นสาวสตรีทก็
นูด
เขาพีช
แต่ว่ายีนก็น่ารักนะ
กลม
เออกลมอ่ะ
ดำ
นี่ หรือหรือนี้ขวัญเอายีน เอางี้ก็ได้เนี่ยน่ารัก มันจะได้ตัดไปเลยมีสดใสอันนึงแล้วก็
เก่งใส่หมวก ไหนเจ๊
ทึบๆอันนึง จบนะ ไปแล้วนะคะ แดงสวยจริง
ไหน
บอกพูดเลย
อุ้ย
แดงกรม
อุ้ย
อุ้ยเก่งใส่
ขับผิวค่ะ
อุ้ยทรงสวยกด
สวยเลย อุ้ยเธอ
เมื่อกี้ได้พุ่ง
เฮ้ย
สีดำคนลองสีดำสีดำ
ได้เสื้อหงุดหงิดมากเลยอะขออนุญาตกด
เราได้ไงเราได้เสื้อ
ได้ค่ะคุณพีท
กดได้แล้ว กดได้
อุ้ย
อุ้ย
เออโทษนะคะเวลาคนอื่นไลฟ์เขาเป็นอย่างนี้กันไหมคะ
ใจแล้วป่ะ
ใส่หมวก
เวลาคนอื่นมาไลฟ์เขาเขาแย่งกันกดอย่างนี้ไหม
แล้วกางเกงดำได้ยัง
กางเกงดำผมได้แล้ว
ปกติปกติก็กดแต่ว่าตอนนี้คือทุกคนกด
หนูกดกาง
หนู
ทุกคนกดเกินอ่ะ
หมดเลยอะ
ขวัญอันนี้ดูเป็น
เมื่อกี้หนูกดกางเกงดำไปยัง
อย่าง อันนี้ดูเป็นเที่ยวเที่ยวเนาะ
อ้าว
ดำเผ็ด
เที่ยวอะไร
แต่สวยอ่ะ
ตะกร้าหนึ่งนะ
ใช่ครับ
เที่ยว
ตะกร้าหนึ่ง
เฮ้ยอ่ะพี่พีทมาค่ะ
ไม่แล้วอ่ะ ไม่ได้แล้ว
ร้อยสี่สิบแปดใช่แกแล้วแบบมันเป็น
อะไรหรอ
ซื้อไม่ได้อีกแล้ว
ยีนฟอกเป็นผ้ายีนฟอก
ซื้อหมวกไม่ได้อ่ะ ไม่เป็นอย่างนี้
นี่ได้ร้อยหกสิบเก้าหกสิบแปดบาท
ใครกดได้กดเลยนะคะใครกดได้กดเลยนะอันนี้นะอยาก
ใครใส่ก็สวยคุณแม่
หนูจะซื้อสี
ให้กดมาก
แต่ว่าขวัญขวัญกำลังใส่ขวัญขวัญยืนได้ไหมขวัญจิ แล้วขวัญเอาสีดำใส่ดิ
ๆติด
สวยมากเลยอะ
กระเป๋าเขา
มันจะโดน
สีดำไปไหนอีกแล้ว
ไอตัว
แล้วพี่เก่งไหม
พี่เก่งเอาไป
ไม่ใช่เจ๊เจ๊เอาไปเมื่อกี้เจ๊ก็จะไปใส่
อะไรคะ อ๋ออยู่นะ
ออเดอร์
เกิดแต่กับตัวจริงๆนะวันนี้เป็นอะไรอ่ะ
นี่สีนี้
ฮะ
กระเป๋าสีนี้
เอออ่ะ
ราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทคูปองจะหมดแล้วนะค
จบเลยอะ
ว้า
ะ
ว
หมวกเข้ากับ
เป๊ะ
ถูกต้อง
หมวกกับ
ถูกต้อง
กระเป๋า
อันนี้หมวกสีดำนะคะ หมวกสีดำนะ
ใช่ค่ะ
เป็นทุกคนตรง
หมวกไป หนึ่งร้อยห้าสิบ
เพราะว่าเวลาอะไร
บาทแล้วค่ะ
พอดีของ
เออ
พี่ขวัญใช้อะไรอ่ะ
เยอะกระเป๋าใบเดียวไม่พอค่ะ
สวยอะชมพูสวยมากเนาะ
พี่ขวัญใช้อะไรอ่ะ
ฮะ
ก็มีใส่ชมพูสวย
จริง
อะไร
จริง หนูชอบชมพู
เสื้อเหรอ
ชมพูเป็นชมพู
ตอนแรกไม่
จำไม่ได้อ่ะ
แบบชมพูฟอกมาเลยสวย
เขาหยิบมา
พี่ขวัญใช้อะไร
M ปะ S S
เอส
อุ้ย
ใช่
มันเป็นสีที่
หมวกสีนี้ใส่กับเสื้อ
เสื้อฟอกค่ะใช่ตะกร้าที่สี่นะคะ
สีนี้สวย
ดีมาก
เสื้อ
เสื้อตะกร้าสี่
ชอบ
กระเป๋ายังไม่บอก
เสื้อเหลือแค่สีเดียวแล้ว
ซื้อนี่ดีกว่า
ใช่แล้วค่ะเสื้อเหลือสีเดียวตะกร้าสี่นะคะ
เสื้อที่พี่ขวัญใส่อุ้ยไซส์ S หมด
หนูซื้อสีนู้นกับสีชมพู เพราะว่าสีดำมีเยอะแล้ว
สีหมวกหน่อยค่ะสีหมวก
สีเทาหน่อยค่ะ
เฮ้ยแต่สีดำก็สวย
นี่เทาปะ
จริง
อ๋อนี่
สีดำค่ะ
ดำ ดำก็สวย
อันนี้น้ำตาล
เขาบอกขอเทา
เทาเทา
เทาอยู่ไหน
นี่เทา
พี่พีทมาสิ อ่ะเทา
ยังเขารอเปิดตัวชุด
เทาคือที่พี่ผมใส่อันนี้ของหนูสีดำค่ะอันนี้เทาอันนี้ดำ
ด้วยความที่มันเป็นฝ้า
สมมติว่าเป็นแก๊งเพื่อนสมมติ
สี ฟอกเนาะขอโทษค่ะคุณบุ๋ม
ฟอกฟอก
มันเลยมันเลยทำให้ไม่สีกระโหลกก็เลยสวย
ยืดตะกร้าสองถ้าอกสี่สี่
แดงพี่จุ๋มใส่สวยตอนเนี้ย ด้วยสีผมอะ ดูดิ
อกสี่สี่
จริง
ลองใส่สีกลมดิ
ตะกร้า
มันเข้ากับกางเกงยีน ถ้าสมมติว่าไหนใส่กางเกงยีนเสื้อขาว ใส่หมวกสีกลม จบ
อุ้ย
จบเลย
ข่าวดีค่ะตอนนี้นะคะ
จบเลย
เสื้อตะกร้าสีที่พี่ขวัญใส่อยู่นะ สีเฟดเติมให้แล้วนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ไซส์ S เติมแล้ว
อุ้ย
หนึ่งนาที
อีกหนึ่งนาที
ใช่ค่ะ
สียีน สีกรม
ต้องมีปะ
เสื้อเฟก
ก็ต้องมีอ่ะ
ต้องมี
นี่จากทางบ้านสั่งมาเหมือนกัน
กำลังจะเติม
หมวกใบใหญ่มาก
ต้องมีจริงๆแล้วใส่กับหมวกจบเลยอ่ะ
กดซื้อไม่ได้อ่ะตู้กดได้อยู่นะ
ต้องมี
ไม่ได้
กดไม่ได้อ่ะ
แกจริงกระเป๋าก็น่ากดนะ
ไหนถ้าขวัญใส่สีนี้ก็ไม่เข้าไหม
พี่พีไม่พอหนูสั่งแอดเก่า
อ๋อได้
กางเกง
ใช่ปะคูปองไม่เก่า
ขวัญชุดนี้สวยนะ
สวยผ้าดีด้วยใส่สบายสุดๆ
จะเอาไซส์ S
ใช่ปะ
กางเกงยีนอย่างเงี้ยจะได้ไปเมื่อไหร่เอาดีๆ
กางเกงยีนอ่ะจริงๆ อยากมากเลยอ่ะ
พองปะเนี่ย
ไม่ไหวแล้วอ่ะกางเกงยีนคือสุดๆเลยอ่ะ
ใส่สบายมาก
เพราะว่าอะไร
สายข้างหลังซ่อนไหมคะมันเป็นสาย
นึกว่าไอคิวอ่ะ
ซ่อนค่ะ
พูดก็พูดนะเมื่อกี้
ซ่อนค่ะคุณขวัญ
นึกว่าคิวเดิน
นี่ซ่อนหมายถึงว่าซ่อนอันนี้
อ๋อซ่อนซ่อนซ่อนค่ะ
หนูหุ่นดีขนาดนั้นเลยเหรอ
ซ่อนไว้ค่ะ
ซ่อน
เปล่าสูงเท่ากัน
ว่าเขาเขาหนูสูงกว่า
คุณแม่ซื้อไปเถอะหมวกราคาดีก็ใส่สวยด้วยหายากมาก
จริงเชียร์หมวกเชียร์มาก
หมวกที่จะใส่สวยมันหายากมากคุณขวัญ
ขนาดแอคเขาก็ซื้อไม่ได้
มันเหมือนแบบ
ไม่ต้องห่วงหรอก
คุณภาพเกาหลีแกเอาจริงๆก็พูดนะ
พี่จุ๋ม
ใช่ไหมเหมือนหมวกราคาเจ็ดแปดร้อยไง
จริงๆแต่ราคากดได้หนึ่งร้อยสี่สิบแปดบาท
พี่จะขายอะไรก่อนนะไม่ได้ไปใส่
หายากมากราคาไอ้หมวกที่จะแบบสีสวยแล้วใส่สวย
มา ทุกคนอีกหนึ่งนาทีเราจะไปจากหมวกแล้วนะครับ
อ่ะ
ใครจะกดกดได้เลยนะ
นี่ไซส์ M หนูใส่
ให้เวลากด
หนึ่งนาทีสุดท้ายนะสองทุ่มครึ่งเราจะไปอย่างอื่นแล้วครับ
อยากรู้ว่ามันจะสวยไหมได้กด ว่าควรว่าควรใส่หมวกสีเทาหรือสีดำ นี่ใส่เสื้อไซส์ M ก่อน
นู่นดำอยู่นู่นค่ะ
ไม่เอาไซส์ M มันใหญ่ไป
อันนี้เสื้อตะกร้า
เอา
สี่พี่บุ๋มใส่
หุย
M
หุยสวยมาก
หนูใส่ S
ทุกคนครับ
เพราะกางเกงไง
ทำไมอ่ะ
ของคุณอ่อนกว่าคุณขวัญคุณขวัญน่ะ
ไม่
สีดำของคุณพ่อเป็นเทามั้งเสื้อน่ะ
แม่ไลฟ์สดครั้งเดียว
ใช่ นี่ลองใส่กับหมวกเขานะ นี่ไงเขาเขียนไว้อยู่หนึ่งสี
จ้ะ
นี่อ่านหน่อยสิเลย
สีอะไรไม่รู้ภาษาอังกฤษ
คือใครปรับหมวกสูตรมัน
สีเฟดฮะ
ไม่รู้อะ
มันมีอยู่สีเดียวในตะกร้า กดได้เลยนะ
อุ้ยสวยมาก
แล้วเป็นเฉพาะในบ้าน
สวย
กดซื้อไม่ได้
มาพี่พีท
เออ ซื้อไม่ได้เลย
โอเคครับ
เสียใจ
มา
มันเขาล็อกไม่ให้เราซื้อเลยครับ
เรา มีชุดที่เป็นเซตเนาะ
มาอยู่นี่ อืมจ้ะ
มีชุดที่เป็นเซต ซึ่ง น้องน่ารักมากเดี๋ยว
ในทุกคน
ไซส์ S เติมแล้วนะ
ให้ดู
ต้องรับบทนางจ้างกด
คือมันเป็นชุดเซตอะไรไม่รู้ มันเป็นชุดจริงๆตั้งใจทำมาเป็นชุดชุดนอนหรือว่าชุดใส่เที่ยว
ใส่ใส่เที่ยวค่ะ
ใส่เที่ยว
ชุดใส่เที่ยวนะครับน่ารัก
ใช่ค่ะ
ใช่
มาก คือมันเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งอะ ที่แบบเป็นผ้าย้วยๆแล้วก็
ผ้าไหมอิตาลี
เป็นผ้าไหมใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เป็นผ้าไหมนะ
ผ้าไหมอิตาลีมันจะไม่ไม่นี่มันจะสี
มี
ไม่หด
มันจะไม่หดมันจะไม่ fade แล้วมันก็
ใช่
ไม่หดไม่เฟด
จะแบบไม่ตก
ถูก
และปักตะกร้าขึ้นมาก่อน
ไม่เฟดไม่เฟด
จริงๆคือใส่เที่ยวได้อยู่แล้ว แล้วคือทรงมันสวยอะ
แต่ของเขาเหมือนเป็นเกรดที่ดีขึ้นนะมันหนาเขามีความหนา
เอาจริงๆแล้วแล้วคือผ้ามันนิ่มมาก <laughs>
ใส่นอนได้เลย
ราคาตอนนี้อยู่ที่เจ็ด
มาขอมีฝาแฝดมา
หกร้อยห้าสิบสี่บาทค่ะ
ฝาแฝด
มา ทุกทุกคนมีฝาแฝดมาด้วย นี่
อันนี้น้องพีชนะคะอันนี้น้องพัง
มา ทุกคนจะบอกว่า
พรไงสีชมพู
อันเนี้ยไปขอราคาพิเศษเขามาเลยนะ
ใครใช้ใส่ตัวหนึ่งอ่ะ
ราคาที่ทุกคนจะเห็นเป็นเซตนะเป็น
พี่บุ๋มไง
ผ่านสิ
เซตเสื้อก็คือเป็นเสื้อพร้อมกางเกงขาสั้นนะครับ พร้อมเกงขาสั้นจะไปใส่นอนก็ได้ จะใส่ไปเที่ยวก็ได้เป็น บี หนึ่งบี
ขวัญไหมตอนเด็กๆอ่ะ
สอง วันนี้
ค่ะ
ใช่
น่ารัก
ทุกคนกางเกงได้ถึงเอวสี่สิบสองนะเสื้อ
นี่ขวัญใส่ คุณใส่สีฟ้าใช่
อกถึง สี่สิบหก
เหรอ
นะครับ มีไซส์เดียว
ค่ะ
เรามีสีอะไรบ้าง
ใครอ่ะ
สีนี้เป็นอีกสีหนึ่งที่คุณหนูมาก
อันนี้ไม่ต้องแล้วให้เขาใส่ไปเลย
หนาวมาก
อืม
หนาว
บุ๋มใส่อันนี้ดิอันนี้เหมาะกับบุ๋ม
ผมไม่ชอบสีฟ้า
อ่าแล้วบุ๋มใส่อันนี้ฮะ
ในนี้เป็นสีน้ำตาลเข้มนะคุณแม่สีจริง
น้ำตาลเข้มกับขาว มีดำ มีแดง น้ำตาลเข้ม
จะให้สีฟ้า
และและฟ้าครับ
ฟ้า
ทุกคน
น่ารักมาก
อันเนี้ย flash sale เป็นราคาที่จะขายแต่งตัวเหมือนไปนอนพอๆเหมือนไปเที่ยว
ใช่หรอก
หรอ
คุณแม่
ไม่ คืออย่างนี้ คืออย่างนี้
คุณหนูใส่หมวกนี่พร้อมนอนได้เลยเหรอ
แต่ตัวแต่ตัวใส่ใส่เต็มกว่าคนพีทนะคุณแม่
ฮะ
ตัวใส่เต็มกว่าคนพีทนะทั้งถุงเท้าทั้งหมวกแต่เหมือนไปนอน
ก็นั่นดิทั้งหมวกทั้งถุงเท้าแต่ว่าพร้อมนอนโอเค
ไม่ไม่ก็อย่างที่บอกครับว่า เดี๋ยวเซนเนี้ยทำราคาพิเศษให้ เขาอยากให้คิวใส่สีฟ้า
ไอคิวสีฟ้าหน่อย
อาคิวไปสีฟ้า
ไม่ใส่แม่
ทำไมอ่ะ
ไม่ไหวละ
เร็ว เร็วสิ ทุกคนร้องขอนะ
ไม่เอาไม่ใส่
หรอ ใส่มันจะเป็นไงอ่ะ นึกนึกไม่ออกเลยอะ
จริง
ป่าแปด
มา
คิวขายาว
มันจะได้ดูพริ้วไง
ดูเพลวดูเพลว
จะบอกว่าอ่ะมาราคา flash sale ถ้าใครรอกดนะ flash sale จริงๆให้สิบห้านาทีราคาดีมาก
พยายามกดหมวกค่ะ
จริงๆถ้าอยากให้คิวใส่พิมพ์ว่าคิวไว้นะครับถ้าขึ้นถึงร้อยเดี๋ยวคิวก็ไปเปลี่ยนมาเองอะ ตัวยังเปลี่ยนมาเลยจริงๆคือมันเป็นเสื้อที่ ผู้ชายก็ใส่ได้นะผู้หญิงก็ใส่ได้มันไม่ได้แบบไม่ได้ผู้หญิงอะ
ใช่
แล้วก็มันเป็นชุดที่ เป็นเสื้อผ้าไหมอิตาลีอย่างที่บอกว่าไม่หด
แอคนี้กดได้
สีไม่ตกผ้านิ่มมากใครจะซื้อไปใส่นอนก็ได้นะครับก็ได้
คิวขึ้นคูณแล้วนะคะตอนนี้
ไม่ใส่
คิวคูณสิบสองแล้ว
ให้พี่ผมใส่ให้ผมใส่
คิวอยู่ข้างๆครับคูณไปถ้าคูณถึงร้อยอ่ะ
เจ๊เข้ามา
พอพออยากเห็นคิวใส่ทุกคนอยากเห็นคิวใส่ คิวคิวเต็มเลย
พัก
ขอ flash sale ทุกคนอย่างที่บอกว่าให้สิบห้าทีราคาดีมากๆเซตนี้เป็นเซตที่ได้ทั้งเสื้อและกางเกงนะครับแล้วเป็นผ้าไหมด้วย
กดไม่ได้อ่ะ
ตัวเสื้อใส่ได้ถึงอกสี่สิบหกกางเกงได้ตั้งแต่ยี่สิบแปด
บอกพี่สาวดีกว่า
จนถึงสี่สิบสองนะครับ
ค่ะ
คิวเจ็ดสิบสองแล้วคิวเจ็ดสิบสามคิวไปเรื่อยๆเดี๋ยวเดี๋ยวคิวจะใส่สีฟ้ามาให้ดู
มาแล้วแม่มาแล้ว
มาแล้วฝาแฝด
เฮ้ยมันไม่รัดพุงเยอะนะ
ใช่เพราะว่า
เอาดีๆ
ใช่
กางเกงมันได้ถึงเอวสี่สิบสองราคา
ดูไลฟ์อยู่ปะ
flash sale มาเมื่อไหร่ครับ
เนี่ย
กด
เจดู
ใส่ได้อยู่นะ
อีกหนึ่งนาที flash sale มา
หมวกให้หน่อยกดไม่ได้
ถ้ามาทุกคนตกใจราคา
ไม่ใส่
แต่
แน่นอน
แต่ยางยืดคือไม่เจ็บเลยอ่ะ
คิวหนึ่งร้อยแล้วค่ะ
สองร้อยยี่สิบแปดบาท
ปกติไม่ใส่
อุ้ย
ได้ทั้งเซตเลย
ขวัญ
สองร้อยยี่สิบแปดบาทได้เสื้อกับ
เซ็ตแล้วเหรอ
ถูกมาก
กางเกงนะ
ราคาเซตแพงมาก
มันถูกกว่านี้ไม่ได้แล้วถูกมากชิ้นละร้อยอ่ะแล้วผ้าดีมาก
ยากลายก่อน
เขาน่าจะให้แค่ใน
ถ้าขวัญใส่
กดเอาสี
ไลฟ์เดียว
ฟ้า
หนูรู้ว่าเซ็ตเท่าไหร่
คิวกดไม่ได้
สองร้อยยี่สิบแปดบาท
ตอน
จะหกร้อยกว่าบาทเขา flash sale ให้
วิ
จากเจ็ดร้อยเก้าสิบนะคะ
นี่ชุดนอนคู่ไป
ไม่มันเป็นชุดใส่ไปเที่ยวได้ผู้หญิงชอบใส่อย่างเงี้
เอาสีนู้นคิวกดไม่ได้
เลิกเลยเลิกเลย
ยออกไปเที่ยวไปคาเฟ่คาเฟ่อะไรเงี้ยอาคิวของคิวชุดคิว
ไม่ใช่
คิวมันไม่ชอบโชว์ขาพี่
เออ
หรอทำไมอ่ะ
พีเคยเห็นมันโชว์ขาไหมตั้งแต่อยู่มันมา
จริง
ไม่เคยโชว์ขาเลย
มันไม่ใส่ขาสั้น
ใช่
เอาแล้วถ่ายที่ถ่ายรูปขาให้มุ้ยคืออะไร
ไม่
หรือใครนะอีก
มู
ไม่เคยท
คนนึงอ่ะ
นั่นไอ้นี่กุ้งตลาด
ำ
เออเจอหลาดอ่ะไปถ่ายขาให้เขาอ่ะ
เจอล่ะเขาถ่ายมา
เอาเหรอ
แล้วหนูก็บอก
ทุกคนราคานี้จริงถูกมากสองร้อยยี่สิบแปดบาท
ใช่เอาสีนู้น
เอาไปสักสีหนึ่งกางเกงได้ตั้งแต่เอวยี่สิบแปด
ให้พี่เดียกดละ
จนถึงสี่สิบสองเสื้อได้อกสี่สิบหก
กดไม่ได้ ภาพไม่ชัด
ไม่มีเข้าเอวนะครับผู้ชายใส่ได้ผู้หญิงใส่ได้
TikTok Thailand
ด้วย
เพราะว่าถ้าเราปิดแอปมัน
ใส่เป็นเขาเรียกว่าผ้าไหมอิตาลีใช่ไหม
ผ้าไหมอิตาลีจะเย็นสบาย
ไม่แต่ตอนเนี้ยหนูสลับแอคเขาก็กดไม่ได้
ซักแล้วไม่ยืดไม่หดนะคะแล้วก็สีจะไม่
หนูมีห้า account กดไม่ได้เลย
ก็เขาจำไง TikTok มันจำ
สีจะคงอยู่มีความสดอยู่แม่ซักไปบ่อยๆก็ยังได้นะคะพวกไหมอิตาลี
ได้
แล้วก็ว่าเขาซื้อไปด้วย
ใส่สบายค่ะแล้วสีอะเวลาพวกเนี้ย
เราจะไปละเมิด ตะกร้าของ
เขาจะชัดสีมันจะชัดเห็นปะ
ครีเอเตอร์ที่เราฝาก
ผ้าไหมอิตาลีซักกี่รอบก็ไม่เป็นขุย
ใช่แล้วค่ะ
ใช่คือคือ
ทุกคนถูกมากนะจริง
ซักสะบัดตากไม่ต้องรีดเลยค่ะ
เออจริงไม่ต้องรีดด้วยใช่
ๆไม่ยับ ไม่ไม่ต้องรีด
พี่กูดูผิดปะ
สีไม่ตกไม่หดและผ้านิ่มมาก
และไม่ย้วย
ถูก
จริงๆแล้วผ้ามันดูแพงอ่ะ
สองร้อยยี่สิบแปดบาทนะคะ
ทุกคือชุดเซ็ตนะสองร้อยยี่สิบแปดบาทแล้วเป็นผ้าไหม
อิตาลี
อย่างที่บอกอธิพานะกดได้เลยครับ
เอาสีดำ
ถูกมากตอนนี้ยอดเริ่มวิ่งแล้วอย่างที่บอกให้สิบห้านาทีนะ
ผ้ามันไม่ มันอินเตอร์ที่ไม่วางปะกำลังดี
มัน ไม่มันจะบาง สบายสบายพวกเนี้ยผ้ามันจะใส่แล้วเย็นๆเหมาะกับประเทศไทยระบายอากาศได้ดีพวกไหมอิตาลีนะคะ
อืม
อันนี้สีดำขาวครับอันนี้น้ำตาลขาวมันออกออกครีมครีมนิดนึงนะ
ครีมครีมใช่
แล้วตัวตัวตัวมาโชว์ตัวเองของของตัวเนี่ย
ไซส์มีไซส์เดียวเลยค่ะไซส์อยู่ที่เท่าไหร่นะคะพี่พีท
ของ ไซส์มีไซส์เดียวคือเสื้ออกได้จนถึงสี่สิบหก
ตัวแบวอะ
กางเกง
อืม
ยี่สิบแปดจนถึงสี่สิบสองอ่ะของตัวสีแดงนะครับน้ำตาลแดง
อืมโคตรแล้ว
เอวถึงเท่าไหร่นะคะ
เอวถึงสี่สิบสอง
ฝากแซ่บ
ยี่สิบแปดถึงสี่สิบสอง
จะให้สาวให้ได้เลยตัวบอก ตัวจะให้ตัวสาวให้ได้
หยุดนอนยังคะไปเที่ยวยัง
ไม่เที่ยวได้ยัง
เฮ้ย
ไปเที่ยวได้ยัง
ถุงเท้าเขาสุด
ทุกคนเดี๋ยวคิวปักไซส์มัน
มีไซส์เดียวครับ
มันจะมีไซส์เดียวเลยนะ
ตัวผ้ามันนิ่มมากเลยนะ
ใช่ครับ
จริงจริง
มันใส่สบายมากคุณแม่
คืออย่างที่บอกครับว่า ใครจะกดกดได้เลยนะแล้วก็ราคานี้คือได้สองชิ้นนะเสื้อกับกางเกงมัน
ทุกคนขอโทษนะเดี๋ยวมา คิวออกทุกคนตัวไปเที่ยวดูที่เท้าแต่พี่พีทเข้านอนค่ะเพราะว่าปวดเท้า
อกสี่สิบหกเอวถึงยี่สิบแปดถึงสี่สิบสองนะคะมีไซส์เดียว one size
อุ๊ยตัวกล้ามขาเยอะนั้นน่ะ
flash
ตอนเด็กๆ หนูเตะบอล
flash sale อีกแค่ไม่กี่นาทีนะ
จริง
จริงๆขาขาปกติไม่เป็นอย่าง
หมดแล้วค่ะบอก
ตรงนี้หนาวมากอะ
นี้ คือไม่ใช่เพราะว่าวิ่งมันถึงมาเป็นอย่างนี้
ๆใช่ค่ะวิ่ง
ทำไมอะค่ะปกติมันเป็น
แล้วเป็นหลีดเป็นอะไร
ขาปกติมันจะเรียวมากเดี๋ยวมีใครเป็นขาปกติมาโชว์หน่อย
นี่
ถูกไหม
ไม่หนูก็เตะบอล
คือ คือ
ค่ะฉันก็เตะบอลตอนมมปลาย
อ๋อ
ใช่ขา
เล่นตะกร้อด้วยป่ะ
เล่นตะกร้อด้วย
ขา
ไหนลองทำ
ขาโต้กล้ามเยอะนะ
วิ่ง
ให้คนให้ใส่สีฟ้า
มีดีครับ สีฟ้าสวยมากนะ
ได้
โอเค
จริงๆสีฟ้าเป็นสีที่สวยมากครับ
เดี๋ยวเจ้าของแบรนด์จะใส่ให้ดู
เอาละ
แล้วลูกนี้
กบขาสวย
แล้วอย่างที่บอกว่าสิบห้านาทีสองร้อยยี่สิบแปดบาท สองร้อยยี่สิบแปดบาท
เก่งไม่ได้
ชีทำทุกอย่าง
กดได้เลยครับ
เจ้าของแบรนด์
กดได้เลยคือราคา
นอน
บริษัทชีใหญ่โตแต่ชีทำคนเดียว
ดีมากๆราคาดีมากๆนะ
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
คือจากปกติหกร้อยกว่าบาทเนาะได้สองชิ้นแล้วราคาเนี่ยสองร้อยยี่สิบแปด
ไม่ กล้องมันเบลอมาก
เราให้กดถึงสี่สิบห้า
ใช่กล้องเบอร์มากเหมือนกัน
เบลอตลอดเวลา
นะครับ ไม่
อินเทอร์เน็ต
นี่ไง
เบอร์จริงของหนูก็เบอร์
เบลอหนูเพิ่งเข้ามา
หนูเข้าใหม่เข้าใหม่ตลอดเลย
เบลอภาพเบลอมากภาพไม่มีความคมชัดเลย
เป็นไรอ่ะ
อันนี้เขาปอดพี่พีชใช่ไหมฮะ
อะไรนะใช่
อันนี้เขาปอด หรือเรากลับมา Wi-Fi เหรอ
Wi-Fi ไม่แย่กว่าเพราะมันไม่เต็มสามขีดไม่รู้เราเตอร์มันอยู่ไหน
เยอะกว่าคิว
ไม่ชัดช่วยกันหน่อยนะครับ
เครื่องมันไม่ชัดมันเบลอมาก
ทุกคน แต่เสื้อสวยอันนี้ใส่นอนได้ใส่เที่ยวได้เนาะ
แล้วเมื่อกี้ตอนคิวคิวขึ้นขึ้นสอง G หรือ ห้า G
ตัวไหนว่าตัวสั่งกิน
ห้าจี มั้ง
ห้า G ครับ
ห้า จี ใช้กว่าเหรอ
สอง G ชัดกว่าถ้าเราอยู่ไกลแค่สอง G ใช่ไหมครับ
ไม่แน่ใจอะจำไม่ได้
พี่เก่งลองมาดู
ต้องเป็นของจีอะครับ
ชัดแล้วค่ะเอามา
ไม่ไม่มันถ้ามันขึ้นสักถ้าผมมันไม่ใช้มือถือมันจะขึ้น
อืมใช่
โอเค
ถ้ามันต่ำกว่าสองร้อยเมื่อไหร่อ่ะมันจะไม่ชัด
อืม
ค่ะ
ชัดยังชัดแล้วเนาะ
นี่ชัดแล้ว
มาชัดแล้วอ่ะแม่มา
ทุกคนอย่างที่บอกว่าเรามีเสื้อผ้าไหมอิตาลีนะครับตัวเนี้ย ใส่สบายเที่ยวได้ใส่นอนก็ได้นะข้อดีของผ้าแบบนี้คือไม่ยับเลยและ
อ่ะชัดแล้วชัดแล้ว
ของพี่เหรอ
สีอ่ะชัดมากคือถ้ามันเป็นดำมันก็คือดำถ้ามันเป็นแดงก็คือแดงถ้าเป็นน้ำตาลคือน้ำตาลสดหมดและไม่ต้องรีดมามาแล้วสีน้ำเงินใส่มาแล้วตัว
ค่ะ เจ๊ อุ้ย
ตัวตัว
เป็นเจ้าของแบรนด์ที่สวยม
ครบสามสี
รสมากยินดี
าก
ขออนุญาต
เจ้าของนะครับ
ต้อนรับคุณเฟิร์นนะคะ
เจ้าของค่ะเฟิร์นอธิตา
ขออนุญาตค่ะ
เด็กมาก
แล้วสีสีนี้จะขายดีสุดแล้วแหละ
ทุกคนสีน้ำ
มาเจ้าของใส่เองก็ต้องเนี่ยยิ่งกว่าคิวใส่อีกกดเถอะ
น้ำเงินฟ้าฟ้าแดงน้ำตาลขาวนะครับแดงขาวและดำขาว
แต่
กด
แล้วรู้ยัง
คุณเฟิร์น
ได้เลย
คะว่าในในจอนี้ใครคนออกไป
ว่าฟ้าน้ำตาลสวยเนาะ คิว ฟ้าน้ำตาลสวย
ไปไหนเรา
ไปไหนแล้ว
ไม่ไม่เยอะๆ
แต่งตัว
เออ
เราแต่งตัวเต็มเต็มสุดดูดิ
ทุกคน ใครไม่เข้าพวก
แล้วใครมาใส่เกงได้สั้นกว่าเพื่อนขนาดนั้นน่ะ
อ่ะ
ทำไม
ดึงไง
ทำไมเขาใส่ได้สั้นขนาดนั้นน่ะ
ดึงดึงฉ่ำเลยใช่ไหมคะ
ไม่หนูชอบใส่
มันดึงสูงไง
สั
เอวบนห้นูชอบใส่เอว
นๆใช่
มา
บน
คือจริงๆปรับได้
ทำไมใส่ได้สั้นเลยได้ขนาดไหนดูดิมันทำได้ยังไงวะ
ฟ้าสวย
ได้
ใช่
คิวไม่ยอมใส่แต่อย่างที่บอกครับว่า
เราโหลดได้เห็นปะแต่ถ้าเราโหลดปุ๊บขาเราไม่มี
สองร้อยกว่าบาทนะให้จนถึงสี่สิบห้าแบบที่บอก
อุ้ย
เหลือค่ะ
สองทุ่มสี่สิบห้า
นี่ต้องไปดูดิ
เรา
โน่
ใส่ตัวสีฟ้าไม่เลย
จะเอา flash sale ออกนะครับแล้วก็อันเนี้ยใส่เที่ยวได้เนี่ยใส่เที่ยวคือมันเป็นชุดใส่เที่ยวได้
ใส่เที่ยวได้เลยค่ะ
ใครอยากใส่นอนก็ได้นิ่มมากจริงๆครับ
ใส่เต้นเยแลมก็ได้พี่อุ๋มลองสิ
ไม่เต้น
ไปคาเฟ่
อ่ะ
เออ
น้องอยู่ต้อง
เดี๋ยวเรามาเล่นเกม
ทุกคน
เออ
นะใครดังใครชอบอะไรให้นั่งลง
หกร้อยเก้าสิบบาทนะเหลือสองร้อยยี่สิบแปดบาทถูกมากนะกระเซ็ตอ่ะได้สองตัวตัวละร้อยอ่ะ
อ่ามาพี่ผม
ใครจะกด
ฮอตแล้ว
ตอนนี้
กดเลย
ค่ะตะกร้าฮอตแล้ว
ไป ตอนนี้ไปยี่สิบแปดตัวแล้วค่ะ
ตอนนี้ตะกร้าฮอตหกสิบใครกดไปจ่ายเงินให้หน่อยคือมันฮอตเรื่อยๆคือเลือกสีได้เลยมี
หลุดไปแล้ว
ตัว
มัน
เถิบมาหน่อยให้เขาเห็นสี
เบอร์แล้วใช่ไหม
เสื้อเรานอน
อ่า
อะไรนะ
แล้วก็ผมเสื้อ
จริงๆจริงๆสีนี้สวยนะถ้าเป็นผู้หญิง
หนูให้พี่สาวกดแล้ว
ก่อนแล้ว
สีฟ้าสวยครับ
เสื้อนั้นดูเหมือนว่าใส่ดีเลยสวย
ผู้ชายสีดำได้
ไปลองแล้ว
สีดำได้คือมันไม่ได้ดูแบบ
ลองกับตัว ตัวตัวรุ่น
คือชุดมันไม่ได้ดูผู้หญิงอ่ะ
เราสองคนอ่ะ
ให้สองแล้วเหรอ
อันนี้สายแซ่
สวย
ใช่
ไหน
บเลย
แล้ว
อะเมื่อกี้จะเหรอ
อันนี้มินิมอล
ใช่อันนี้มินิมอลเอาจริงๆสีนี้ขายดีสุดที่มือ
บอกแล้วมีไซส์ใหญ่ กดรอไว้เลยอันนี้
ไม่แบบมิ
เอาเห
มือ
นิมอลอ่ะใช่ไหม
รอ
สีน้ำตาลนี่คือสีที่ขายดีที่สุดเลยค่ะ นี่แล้วคุ้นครีมด้วยนะจะทำให้ขับผิวสุดๆเลยค่ะ
ของแม่ แล้วดูนะ คือใครที่รู้สึกว่ามีปัญหาว่าใส่ยางยืดไม่ได้เหมือนหนูนะคือใส่ได้สบายมันไม่รัดเกิน
ไม่ต้องใส่หมื่นแพง หมื่นแพงเกิน ไม่สวยด้วยไม่ดีด้วยตกแปลก
มันไม่รัดใช่แล้วมันใส่ขยายได้ถึง เอว สี่สิบสองนะครับเอว
อืม
สี่สิบสองนะเริ่มต้นตั้งแต่ยี่สิบแปด
อ๋อขอบเขาเป็นอย่างนี้แล้วใช่ไหมลูก
เป็นยางยืดค่ะ
ขอบหนา
แล้วเป็นยางดีด้วยเห็นป่ะ
อันนี้ส่วนใหญ่เขาจะใส่ไปแบบคาเฟ่ง่ายๆแต่สีที่แต่สีที่เฟิร์นใส่ไปไม่ดูไม่เหมือนชุดนอนนะดูไปคาเฟ่ได้
จะลงมาข้างล่างแล้ว กดไม่ได้เลยตรงนี้
ไปคาเฟ่ได้เลย
จริง
ใช่ปะสีเนี้ยสีฟ้าดูดูไปคาเฟ่ได้
ค่ะ
อันนี้ก็ไปได้
ใช่
ของตู้ก็ไปได้
ไปได้ค่ะ เห็นไหมนั่งยังได้
หนู
เอาจริงปะ
หนูก็จะไปกับเขาเหมือนกัน
สีฟ้าสวยสุดตอนเนี้ยพอยืนอะ
จริงสีฟ้าสวยสุด
จริง
สีฟ้าสวยสุดจริงๆ
เพราะว่ามัน สีมันสวยอะ
อืมปลาน้ำตาล
ๆคู่สีสวย
แยกได้เลย
ต่อไปกางเกงดำปะ
ขายเลยค่ะ
เออ หนึ่งรอบ
มันไม่มี
อะไรนะ
เขาอยากพูดอ่ะหนึ่งรอบค่ะ
ต่อเป็นกางเกงดำปะ
เป็นกางเกงดำ
แม่เร็ว
ได้ค่ะ
รอบรอบที่นี้
แต่ว่าอันนี้ให้ถึงสี่สิบห้าอีกสามนาทีเราจะไปจากตะกร้านี้
โอเคค่ะ โอเคอีกสามนาทีนะคะอีกสามนาทีนะคะ
เนี่ยอย่างที่บอกนะผ้านิ่มมากครับจะเอาไปใส่เที่ยวก็ได้ใส่นอนก็ได้จริงๆคุ้มอ่ะ
ค่ะ
ร้อยกว่าบาทสองร้อยกว่าบาท
ใช่ค่ะ
ตัวนี้ภาพเป็นยังไงนะคะ
ผ้าไหมอิตาลีค่ะซักสะบัดตากแค่นั้นพอไม่ต้องรีดเลยเอาแบบง่ายๆสบายๆใครเป็นสายขี้เกียจเอาตัวนี้ไปที่สำคัญคือแยกชิ้นได้เลยเอาเสื้อไปใส่กางเกงยีนก็ได้กางเกงไปใส่กับเสื้อยืดธรรมดาก็สวย
หรอ
ใช่
ใช่ค่ะ
ถึงว่าถึงเอาเสื้อดำมาไปใส่กางเกงที
ไม่ ใช่ค่ะ
หรอ
เป็นแมทกางเกงยีนธรรมดาคือสวยเลยค่ะหรืออยากเอากางเกงขาสั้นไปแมทกับเสื้อยืดธรรมดาคือสามารถใส่ไปแบบกิน
เดี๋ยวไปลองเลย
เออก็จริง
ข้งกินข้าวชิลๆก็ได้
เออ
อ่
เออ
เนาะ
า
ใช่ค่ะ
เอ
โทษโทษโทษ
อ
ใช่เลย
ใช่มีแยกชิ้นเนาะ
เห็นไหมล่ะเจ้าของแบรนด์เขามาเอง
ใช่ค่ะ
ร้อยแปดสิบแล้วจ้า
จริงๆถูกมาก
ถูกมากค่ะ
สองร้อยกว่าบาทอ่ะ
ไม่เคยขายราคานี้เลยค่ะ
ก็จริงเนาะแต่ว่าเอาไปแมทนู่นนี่นั่นมันก็ได้อีกหลายลุค
ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ตกตัวละร้อยกว่า
ตกตัวละร้อยกว่าบาทใช่ค่ะคุ้มมากค่ะวันนี้ไลฟ์วันนี้
ถูกต้อง เขาบอกว่าสั่งราคาสีฟ้าราคาดีมากสั่งซื้อ
ไม่ไม่เดี๋ยวใส่อันนี้กับกางเกงยีนให้ดู
ไม่ชอบเสื้อไหน
คาเฟ่ได้ทะเลได้ของคุณเฟิร์ส
ใช่
เย้ขอบคุณค่ะใครอยากได้ต้อง
เสื้อฟอก
เสื้อฟอกใช่
รีบกดในไลฟ์นี้นะเพราะว่าเฟิร์นไม่เคยให้ราคานี้กับที่ไหนเลยบอกเลยว่าราคานี้คือทั้งเซ็ตนะคะลูกค้าเสื้อหนึ่งกางเกงหนึ่งในราคาพิเศษเพียงแค่ เท่าไหร่นะคะ
สองร้อยยี่สิบแปดบาทตอนนี้คูปองจับเป็นไงฮะ
จะจะร้องไห้แล้วค่ะ
ราคาคุ้มไหมฮะ
<laughs> จะร้องไห้แล้วเขาผลิตเองไม่ได้เลยนะคะราคานี้นะคะ
โอ้จริงจริง
ใช่ค่ะ
กดได้เลยนะครับกดได้เลยนะจริงๆถูกมากที่ทำราคาให้อ่ะแล้วก็ผ้าดีผ้านิ่ม
ฮะ
ห้า เอ็กซ์ แอล
ใช่ค่ะ
ที่จริงกดได้
มีขายาวไหมคะ
ไปทีละรุ่นค่ะได้เลย
ขายาวมีค่ะมีรุ่นใหม่ด้วยเปิดตัวเฉพาะอ่ะถ้าเป็นรุ่นนี้ไม่มีค่ะถ้าเป็นแบบงานแบบนี้เลยไม่มีใช่ค่ะ
เป็นรถไฟในสอง
ใช่ค่ะ
โอ้แต่จริงๆนะ
เดี๋ยวจะลองไปเปลี่ยนเป็นกางเกงยีนให้ดูมันน่าจะเข้ามากอันนี้
กางเกงยีนลองไหม ใช่ไหมหรือว่า
ใช่
ควรจะเข้ากับสีอะไร
เดี๋ยวพี่พีก็จะเปลี่ยนเป็นกางเกงยีนให้ดูว่าเสื้อตัวนี้พอเป็นกางเกงยีนได้ไหมอย่างที่คุณเฟิร์นบอกเนาะ
อ่า
เป๊ะ
บางไหมคะเขาถาม
ไม่บางแต่ไม่หนาค่ะ เป็นเป็นผ้าไหมอิตาลีเลยความหนาอยู่ที่ประมาณร้อยเจ็ดสิบกรัมประมาณนั้น เพราะฉะนั้นใส่แค่เสื้อในธรรมดาได้เลยใช่ค่ะผ้าบริ้วนะคะ
ภาพริ้วเขาเรียกว่าภาพริ้ว
สวัสดีค่ะทุกคน
ความหมายอิตาลี
ใช่แล้วค่ะ
เนี่ยเวอร์มากใส่ห้าเอ็กซ์
เป็นเจ้าของแบรนด์ที่นี่ให้เลยทำเองทุกอย่าง
แอลแล้วกัน ฮะ
ทำเป็นทุกอย่างค่ะ
ทำเองทุกอย่างจริงๆ
ใช่ค่ะ จริงๆแล้วมัน match ง่ายมากทุกคนค่ะ ใครที่กำลังลังเลนะ เอากางเกงยีนสักตัวหนึ่งอ่ะไปใส่คู่กับเสื้อเชิ้ตคือสวยเลย
ค่ะ ใช่
นี่
อ่า
อ่า
ก็จะหาละ
ลองยังลองยัง
<laughs> ทุกคนรีบจิ้มจ่ายจบนะ เพราะว่างานวันนี้สวัสดีค่ะพี่เกรซค่ะ สวัสดีนะคะเสียงสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณเฟิร์น
สวัสดีค่ะ เอาเป็นว่าคือปกติแล้วอะอติภาจะไม่มีราคานี้เลยถูกที่สุดจะอยู่ที่
ถูก
สามร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทคือทั้งเซตแต่วันนี้เฉพาะในไลฟ์พี่แก้มบุ๋มนะคะ ขออนุญาตเปิดโปรให้อยู่ที่
ค่ะ
สองสองเก้า แต่ต้องซื้อให้ทันเพราะอันนี้คือราคาที่โดนคูปองถ้าไม่ทันก็จะอยู่ที่ประมาณ
อืม
สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะซึ่งคุ้มแน่นอนนะคะ
ใช่ค่ะ
ทั้งเซตนี้นะคะ พี่พี่พี่แก้มบุ๋ม
จังหวะลง
ระหว่างที่เปิดโปร
มันต้องเป็นยีนธรรมดาหรือเปล่าพี่พีหรอพอเป็นชุดยีนมันดูไม่เข้า
แบบเดินมาใส่เสื้อผิดด้าน
มันดูไปอ่ะ
ต้องต้อง
เอ็นดูอ่ะ
ต้องต้องยีนธรรมดาเอายีนรุ่นใหม่เอายีนรุ่นใหม่
เอ็นดูอ่ะแม่
โอเค
ก็ว่าทำไมคอมันแปลก
อ่ะจบจบอ่ะเปิดโปรต่่อค่ะเปิดโปรต่อ
ใช <laughs> ก็ทุก
พี่บุ๋มเหมือนนีเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
นีมันชอบใส่อย่างนี้มาบ้านเรา
น่ารักออก
อ๋อ
อ่ะต่อแล้ว
อ่ะต่อเปิดโปรต่อค่ะคุณเฟิร์น
โอเคค่ะก็รีบกดเลยค่ะที่รักรีบกดเลยนะคะเพราะว่าเปิดราคาให้ดีมากแล้วเหลือเวลาสำหรับ flash sale อีกไม่กี่นาทีนะคะใครที่อยาก match กับกางเกงยีน match ได้เลยใครที่อยาก match เข้าเซ็ตแบบนี้เอาจริงไปคาเฟ่สวยมากหรืออยากใส่กางเกงขาสั้นวันชิลๆใส่คู่กับเสื้อยืดธรรมดาแม่สามารถออกไปกินหมูกระทะหน้าปากซอยได้เลยสบายๆนะคะ
บอกว่าคุณเฟิร์นให้แก้มพีทมาบ่อยๆนะคะมาอีกแน่นอน
แน่นอนค่ะเพราะว่ามีป้ายแท็กที่ยังไม่ได้ยังไม่ได้ใช้
เมื่อกี้ ใช่ เราเราอุตส่าห์ทำกันไว้แบบ collab แต่ว่าทำไม่ทัน
ใช่ ทำไม่ทันป้ายทำไม่ทันนะคะมาอีกแน่นอนนะคะ
เดี๋ยวมา มาอีกแน่นอนเฟิร์นน่ารักมาก
รอติดตาม ขอบคุณค่ะ
น่ารักมากจริง
ๆเกงขาสั้นที่ใส่ยาวเท่าไหร่
ความยาว สิบหกจุดห้า นิ้วค่ะใช่ค่ะท่องมาแล้วเรียบร้อย
เป็นเจ้าของแบรนด์ที่ไม่ซีเรียสอะไรเลยไอคิวตามงานไม่ไอ้นี่เลยคือทำงานง่ายเกิน
นี่หนูเอาดีกว่าไม่เอาน่ารัก
แบบ
แล้วใส่กับเข็มขัดก็ได้นะพี่แก้มบุ๋ม
คุ้มค่าไหมคะ
อันได้อุ้ย
ว้าย
อุ้ย formal ดูแบบ
นี่ไง
อุ้ย
พี่พี่ใส่กางเกงเห
เข้าใจ
ใช่
รอ
เรื่องแล
เลยค่ะใช่
้ ว
นี
เลย
กางเก่งรุ่นใหม่ที่มาเปิดตัวในไลฟ์เรา
น่ารัก
เอาบ้า
ใช่แล้วค่ะนี่
เอาไปเดี๋ยวคนบอกต้องลองแล้วล่ะ
จริง
หนูนี่ไปแหละ
เฮ้ยพี่พี
ตะกี้ใครถอดไปไว้ไหนบ้างเสื้อ
ห้าเอ็กซ์แอล
สักสี่นะ
เชิ้ตเอาไป
เฮ้ยอันนี้ดูไป
ทุกคนแบบ
ใส่ไปเดท
ทะเล
ลุคนี้ได้เลยอย่างที่
เทียบสีน้ำตาลกับ
ลุกอุ้ย
บอกว่า
แดงหน่อย
ซื้ออันนี้ได้ทั้งกางเกงได้ทั้งเสื้อแล้วเอาไปใส่กับกางเกงยีนก็ได้
จบนะ จบเลยอ่ะ
วิโทษนะ
แดงแดงคนใส่มันไปไหนแล้วไม่รู้ว่าค่ะ
รู้จริง นี่จับมาแล้วเนาะ
อุ้ยพี่พีดูแบดบอยเลยอ่ะ
ใช
โอ้โหได้ไหม
่ค่ะ
เออได้เลย
ยังไม่ได้
พี่เก่งขอเชือกกางเกงเพชรสีดำ
จริงทุกคนซื้อเซตนี้นะ
อะไรนะ
กางเกงเชือกกางเกงเพชร
จบเลยอ่ะเป็นแมทกางเกง
match ได้เลยค่ะกางเกงขาสั้นแยกใส่ก็สวยใส่คู่กับยีนก็เท่แล้วก็ยูนิเซ็กซ์ด้วยนะคะอกได้ถึง
เออเอากัน ใช่ป้า
สี่สิบหก นะคะทุกคนค่ะ
พี่พีทดีหล่อราคาดีหล่อเกงสวยมากเดี๋ยวกางเกงไปให้รุ่นต่อไปเลย
จริงๆอย่างที่บอกว่าแบบ
อุ้ยเลิศเลิศเลิศ
เนี่ยมันไปได้สวยนะเนี่ย
เขาบอกว่าพี่พีทปกกระบุญโมยเมสเป็นแบดบอยเลย
ใช่เหรอ
อ่าใช่
โชว์พระเลยนะ มีพระ มีพระ
คนอื่นเขาใส่อะไรนะพีโชว์พระว่ะ
ได้ได้ลอง
พี
มี
เออ
โชว์พระเหรอ
มีพระ
เอาแบดบอยยัง
เป็นเป็นเรื่องเป็นเรื่องนี้เลยนะ
ฝากหนูไหมล่ะ
เรื่องอะไรนะ
ทำไมอ่ะ คงบาก
ไม่ไม่ไม่ที่แบบเป็นเรื่องพระพระผงอะ
เข็มจีราเหรอคะ
เรื่องอะไรสักอย่างหนึ่งเร็วๆนี้
น่าจะไม่ทันเข็มกีฬาเร็วไปยุคใหม่
พี่พีเพิ่งเข้าวงการมา
ก็ให้ชื่อสุดท้าย ทำเป็นไทยที่ถูกไทย
ดู
นี่จริง
อ่ะตกลงพระอะไรอ่ะ
นะจังหวะโบบะเกินอะ
ๆอะไรอะไรพระเครื่องอะไรอะ
โอ้ยเถอะโยม
ไม่ใช่
คนเล่นของ
อะไรพระเครื่องอะไรสักอย่างเร็วๆเนี้ยเร็วๆเนี้ยใน
ยกทรง
ไม่ใช่คนทรงเป็นหนัง
มา
ลองของ
ดังด้วยไม่ใช่
ที่หยด
เรามาทานด้วยกัน
ใน
คนเก๊อะไรสักอย่าง
อ่าใช่ใช่
ที่มันเป็นเรื่องพระเครื่องเลย
ใช่ใช่ใน
อ่านี่ก็ยุคเดียวกันเนี่ยนะ
แล้วเราไม่รู้จักเลยซ้ำ
เรื่องอะไรนะเรื่องอะไร
อยู่ไม่มันเพิ่งออกมาใน Netflix จริงๆ
เดอะสโตนผ้าเทผ้าแท้คนเก๋
ใช่ พระแท้คนเก๊
นี่ไง
แพ้คนเกย์
เอออะไรประมาณนั้นอะไรประมาณนั้น
เขาถามว่าเป็นผ้าอะไรคะรีดยากไหม
ผ้าไหมอิตาลีไม่ต้องรีดเลยครับ
ไหมอิตาลีค่ะไม่ต้องรีดเลยค่ะ
สะบัดได้เลย
อุ้ยสวยนะเนี่ย
ใช่แล้วค่ะ
เมื่อก่อนเราชอบขายมากนะพี่บุ๋มเนาะไหมอิตาลีอ่ะ
มาก จริง
เนาะเราเอาไหมไหมอิตาลีมาขายกันสบาย
หนูรู้ว่าแบบเออมันไม่ไม่ยืดมีไว้เลย
ทุกคน ไปจะร้อยเซตแล้วนะชุดเนี้ยได้กางเกงไปด้วยแล้วผ้าดีมากแล้วคือเอาไปแต่งอย่างนี้ได้ด้วยน่า
อุ้ยแต่ผ้าดีมากจริง
ใช่ค่ะ
รักมากเลยอ่ะ
นี่แหละตำนานหนุ่มครีโอพี่มุกบอก
นี่
อยากเจอหน้าพี่มุกอะพี่มุกละ
เออว่ะ ต่อให้บุกเป็นมิสมอเตอร์โชว์พีคก็เป็นหนุ่มครีโอได้ตำแหน่งไหมคะ
ไม่
ได้
ได้ตำแหน่งอะไร
ได้หนึ่งในห้าอะไรสักอย่างเดียวไม่รู้
นี
เราได้ที่หนึ่งไห่ม
เขามีห้าสิบอ่ะ
ไม่ได้ที่หนึ่ง ปีที่ได้ที่หนึ่งคือน้องน่ะน้องลุกอ่ะ
ใครนะ
อ่านึกออกค่ะหนูนึกออก
น้องมุกอ่ะรอรออ่ะ
อ๋อ โอเคพี่พีคก็ต้องพาอยู่
เราต้องให้
เราต้านไม่ไหว เราต้านไม่ไหวอย่างนั้นน่ะ
นึกออกหนูนึกออกเลยค่ะพอพูดชื่อ
แต่ถ้าพี่บุ๋มเจอตอนนั้นคือ บุ๋มได้มีฟอร์ได้โชว์ปีอะไรนะคะ
ได้ปีไหนก็ไม่สำคัญ
เปลี่ยนเลยนะคะ
มันผ่านไปนานแล้วมันคืออดีตเอาปัจจุบันก่อน
กางเกงเดี๋ยวต่อไปเราจะเปิดกางเกงต้องบอกว่ากางเกงพี่พีเป็นยังไงคะคุณเฟิร์นให้อธิบายหน่อย
เดี๋ยวถ่ายรูปหน่อย ขอดูชุดหน่อยแล้วกัน
กางเกงตัวนี้นะคะเป็นงานตัวใหม่นะคะทุกคนจริงๆตั้งใจจะเปิด สิบสอง เดือน สิบสองแต่ณวันนี้มาถึงแล้วใครอยากได้นะคะเป็นกางเกงผ้ายืดความหนา
อืม
สิบสี่ ออน
นี้มันจะยาว
ใช่
ยืดและนิ่มมากค่ะพี่พีทใช่ค่ะ
มันยืดและนิ่มมากคือข้อดีมันมันยืดจริงมันยืดแบบ
โอเค
ยืดจริงค่ะ
ยืดเลยอ่ะคือใครชอบผ้าแบบกางเกงที่มันยืดได้แล้วใส่นอนบนเครื่องสบายๆอ่ะ
โอ้
ใช่เลยค่ะ
วิ
แล้วมันเป็นยีนที่ยืดได้อันนี้ดีมาก
หนูจะซื้อไว้ใส่ไปต่างประเทศทุกสีเลยตอน่เนี้ย
ใช
เพราะมันสบาย
มันไหนมันมีกี่สี
แล้ว
แล้วเก็บเอวด้วย
ก็คือกดวันนี้ก่อนเขาก่อนใคร
ก่อนแน่นอนค่ะเพราะว่าเฟิร์นคิดว่าเปิดวันนี้ยังไงหมดแน่นอนค่ะ
เอา ไหน อุ้ยใส่อ๋อมีสีนี้ด้วยแล้วมีสีไหนอีก
ใช่
คุณเฟิร์นคาดหวังว่าหมดเลยเหรออธิพาช็อปหมดเนี่ย
หนูรู้ว่ามันเยอะ
อติภาช็อปไม่เปิดค่ะไม่ให้เปิดค่ะ
อ๋ออันนั้นสีเข้มขวัญอันนี้สีสี
<laughs> ไม่ให้เปิดค่ะ
กดวันนี้ก็คือ
ไป
นี่
อุ้ยน่ารักมาก
มา
ใช่ค่ะ
พี่ยีนชุดนี้น่ารักมาก
มันดีจริงๆยีนนี้ดี
ชุดนี้เหรอ หรือชุดนี้
ใช่
มากมาก
ดีมากค่ะ
ไม่ต้องเป็นอันเนี้ยอันเนี้ยดูดีอ่ะ
ไม่ครับต้องแบบ
อาจจะต้องกดอันนี้พร้อมอันนี้
มาหนูซื้อให้
ใช่เลยค่ะ
เดี๋ยวพี่เก่งพี่เก่งกดกางเกงอ่ะพี่เก่งหายแล้ว
สีนี้ไม่เคย
พี่มุ้งน่าจะลอย
พี่เก่ง
กางเกงยีนอ่ะปกติผ้าจะอยู่ที่ประมาณสิบสองออนเองแต่ตัวเนี้ยความยความหนาสิบสี่ออนเลยค่ะ
น่ารักมาก
สิบสี่ออน
ใช่ค่ะคือขึ้นแบรนด์ได้เลยค่ะ
ทุกคนครับ ควรกดยีนสีนี้หรือสีนี้สำหรับตัวเองนะเลือกให้หน่อยสิอ่อนหรือเข้ม
สีดำพี่พีท